สรุปผลการดำเนินงานโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี
เวียงสะนี่นะครับประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องคัดกรองมะเร็ง เพราะว่ามะเร็งนี่เป็นสาเหตุ ที่ทำให้คนไข้เสียชีวิตด้วย แล้วก็เจอกันเยอะ เนื่องจากคนไข้มีเยอะก็มีการคัดกรองมาเบื้องต้นแล้ว บางอย่างเนี่ยมันต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ เฉพาะมาช่วยกันทำให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำให้ประชาชนที่เขาร่วมกิจกรรมนี้ก็เขาภูมิใจ นะครับ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะ อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดให้ประชาชนในโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จำนวน 15 คลินิก มีผู้เข้ารับบริการทั้งสิ้น 1,094 ราย ดังรายละเอียดต่อไปนี้ 1. คลินิกตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูง กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มคนไข้โรคหัวใจ ผลการดำเนินการ ตรวจคัดกรองในโครงการจำนวน 9 ราย 2. คลินิกเคลื่อนที่โรคหลอดเลือดสมอง ผลการดำเนินการ ตรวจคัดกรองในโครงการ 9 ราย ส่งต่อโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีเพื่อฉีดสีจำนวน 1 ราย 3. คลินิกคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมาก ผลการดำเนินการ คัดกรองจำนวน 34 ราย ผลการวินิจฉัยเป็นต่อมลูกหมากโตและได้รับยาจำนวน 16 ราย 4. คลินิกคัดกรองมะเร็งเต้านม ผลการดำเนินการ มีการตรวจแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์เต้านม จำนวน 72 ราย 5. คลินิกคัดกรองวัณโรคและมะเร็งปอด ผลการดำเนินการรวมทั้งสิ้น 365 ราย ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นวัณโรคปอดจำนวน 7 ราย 6. คลินิกวัคซีนป้องกันโรค ผลการดำเนินการ จำนวนผู้รับบริการวัคซีนไข้หวัดใหญ่ 185 ราย วัคซีน HPV 90 ราย 7. คลินิกกระดูกและข้อ ไม่มีผู้รับบริการในวันนี้ เนื่องจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูก ได้ดำเนินการผ่าตัดผู้ป่วยในเขตโซนใต้ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีจนครบหมดแล้ว 8. คลินิกคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ ลำไส้ตรง ตรวจในวันนี้ 14 มกราคม 2567 จำนวน 13 ราย 9. คลินิกตาในเด็กและผู้สูงอายุ ได้รับการวินิจฉัยให้วัดแว่นตาจำนวน 50 ราย และผ่าตัดตาต้อกระจกในผู้สูงอายุจำนวน 3 ราย 10. คลินิกตรวจคัดกรองมะเร็งตับมะเร็งท่อน้ำดี ผลการดำเนินการ ผู้รับบริการคัดกรองไวรัสตับอักเสบ B และ C จำนวน 380 ราย 11. คลินิกคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ผลการดำเนินการในกิจกรรมพาหมอไปหาประชาชนในครั้งนี้จำนวน 16 ราย 12. คลินิกทันตกรรม ผลการดำเนินการ ผู้รับบริการทันตกรรมทั้งหมด 52 ราย 13. คลินิกผู้สูงอายุ ผลการดำเนินการ มีการคัดกรอง dementia เบื้องต้นโดยเจ้าหน้าที่จำนวน 21 ราย 14. คลินิกแพทย์แผนไทย ผลการดำเนินการ จำนวนผู้รับบริการ 68 ราย แยกตามหัตถการ ผู้รับบริการบางรายมีหลายหัตถการ 15. คลินิกแพทย์แผนจีน ผลการดำเนินการ จำนวนผู้รับบริการ 14 ราย แยกตามหัตถการ ผู้รับบริการบางรายมีหลายหัตถการ สรุปโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีผู้เข้ารับบริการทั้งสิ้นในกิจกรรมจำนวน 1,094 ราย
วันนี้เราประสบความสำเร็จมากนะครับ เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขเราตั้งเกณฑ์ไว้ 7 คลินิกที่จะให้บริการพี่น้องประชาชน สุราษฎร์ธานีเราทำได้ถึง 15 คลินิก มีผู้เข้าร่วมรับบริการวันนี้ร่วม1,000 คนนะครับ ซึ่งนี้เกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วนจริงๆครับ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเครือข่ายของแพทย์ในภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี โรงพยาบาลยุพราชเวียงสะ โรงพยาบาลอื่นๆนะครับ ในสังกัดกรมสุขภาพจิต โรงพยาบาลสวนสรานรม กรมควบคุมโรคนะครับ โรงพยาบาลมะเร็งจากกรมการแพทย์ โรงพยาบาลเอกชน ทุกๆคนมาช่วยกันที่นี่ครับ เพื่อจะอำนวยความสะดวกในโครงการพาหมอไปหาประชาชน และก็คิดว่ากิจกรรมตรงนี้นะครับ ทีมงานสาธารณสุขทุกๆคนน่าจะพร้อมที่จะขับเคลื่อนโครงการนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนครับ